มะระขี้นก เป็นพืชผักสมุนไพรใกล้ตัว คู่ครัวไทยมาช้านาน มีขึ้นอยู่ตามริมรั้ว รอบบ้าน นะครับ ริมรั้วรอบบ้าน ไม่ยาก ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมาก สมุนไพรใกล้ตัวริมรั้วรอบบ้าน นะครับกินเป็นอาหาร มันจะมีประโยชน์ อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้วันนี้สวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้มมี มะระขี้นก อ่ะเอามะระขี้นกมาให้
พอเอามะระขี้นกมาให้เออไปเก็บมาเมื่อกี้ที่หายไปไปเก็บมะระมาเลย อ๋อนี่นี่นี่ปลาเลย
มะระริมรั้ว
มะระริมรั้วนะคะ
สวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้มมี
โอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันวันนี้นะ เออมะระขี้นกเนี่ย พ่อมึงชอบกิน
เอาแมสออกก่อนดีกว่าไหมเนื่องจากว่าเราวิกฤตโควิด
อืม
สิบเก้า เนาะใส่แมสพูดแล้วฟังไม่ชัด เราอยู่กันแค่สองคน ปลอดภัยอยู่แล้ว
มะระขี้นก มะระขี้นกดูนะคะนี่ ถามว่า คุณสมบัติเอ่อสรรพคุณของเขาเนี่ย มันเป็นฤทธิ์เย็นนะคะมันเป็นฤทธิ์เย็น แก้ร้อนในนะคะแก้ร้อนในดับพิษนะคะแล้วก็บำรุงธาตุนะคะเกี่ยวกับบำรุงกำลังนี่แหละ อ่าแล้วก็บำรุงสายตาอันนี้นะช่วยบำรุงสายตาพวกตาฝ้าฟางพวกเนี้ย กินพวกเนี้ยจะดีเพราะว่ามันมีฤทธิ์เย็นก็จะทำให้ความร้อนลดลง
สำหรับ สำหรับคนแก่คนเฒ่าที่สายตาฝ้าฟาง
<laughs> ใช่ดีอันนี้ดี อ่าเราจะไปทำอะไรกินกันดีเนี่ย
ทำอะไรได้บ้าง
พ่อมึงเนี่ย ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลาอันดับแรกเลยนี่หั่นบางๆเข้านะแช่เย็นเอาน้ำแข็งใส่ก็ได้แล้วก็กินกับกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งของของเรามีกุ้งเครฟิชอยู่แล้ว
อ่า
ล็อบสเตอร์กุ้งกล้ามแดง
<laughs> ได้เลยได้เลย
เยอะแยะไปหมดเลย
อ่าแล้วก็ที่อร่อยมากเลยคือแกงแกงคั่ว
แกงคั่ว
แกงคั่วกับใบมะระ
ส่วนใหญ่เออเราก็แกงคั่วไอ้ลูกมะระยอดมะระใบมะระ
ใช่
แล้วก็ใส่เครฟิชเพราะว่าเรามีเครฟิชของเราเองอยู่แล้วเรามีกล้ามแดงของเราเองเรามี
อร่อยเลยใช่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 
lobster เราเองอยู่แล้วไง
แล้วใส่กุ้งไอ้เคฟิชของเรา
ใช่
อืม นะนอกจากนั้นก็จะ
แล้ว
เอามาทำเป็นไอ้นี่แหละใส่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมะระ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
อืม
อันนี้นะเราสามารถเอามา แปลงได้หลายอย่างแล้วแต่เราชอบนะคะ
ทีนี้ทีนี้ถามว่าชอบกินของขมชอบชมเด็กสวยชอบช่วยเหลือวัดชอบจัดของเก่าชอบเล่าความหลัง ถ้าชอบกินของขมนี่แสดงว่าแก่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะตอนเด็กๆไม่เอาเลย
ฮะ
ตอนเด็กๆไม่เอาเลยนะคะ เราแบ่งปันกันให้กับเพื่อนบ้าน เพราะช่วงนี้ฤดูร้อนเราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านเรามีสุขภาพที่ดีนะ เดี๋ยวใครที่ชอบนะคะ ผู้สูงวัยนะ เดี๋ยวมารับได้ที่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวครูจะจัดให้ไปวางไว้ให้นะ แบ่งกันคนละเล็กคนละน้อย มีมากมีน้อย เราแบ่งกันนะคะ
ครับ
เพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนบ้าน
หวานเป็นลมหวานเป็นลม ขมเป็นยา กินเพื่อสุขภาพ กินเพื่อเป็นอาหาร
<laughs>
กินเพื่อเป็นสมุนไพรใกล้ตัว
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าพืชแต่ละชนิดที่มันออกตามฤดูกาลมันจะบ่งบอก สภาพของคำว่า อะไรเขาเรียกอะไรรู้ไหม
เออ
จี ไอ
จี ไอใช่
จีไอ
ค่ะ
ถึงฤดูกาลคนจะเป็นอะไร
ถึงฤดู ใช่ถึงฤดูกาล
มันก็จะมีพืชผักสมุนไพร
ผลไม้จะออกพืชผักก็จะออก
มันนั่นแหละมันก็คือทางแก้ ยกตัวอย่างว่าที่ไหนมีงูชุมที่นั่นก็จะมีต้นเสลดพังพร
อือหืออือหือ
เวลานี้หน้าร้อนมีปัญหาอะไรคนจะเป็นโรคอะไรมันก็จะมีมะระพวกนี้ออกมา
ใช่
มันก็จะแก้ในทางตัวมันเองเป็นสมุนไพรใกล้ตัวคู่ครัวไทยกินเป็นอาหาร
ค่ะ
นะอย่ามุ่งเน้นกิน เป็นยา
อย่ากินเป็นยานะ
ให้กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็น
เป็นยานะคะ เป็นอาหาร
อาหารและก็อย่ากินมากเกินไปให้พอประมาณ
ค่ะ
พอเหมาะพอควรมันก็จะเป็นผลดีกับตัวท่านเอง
ค่ะขอฝาก
แล้วก็ไม่ยาก
ค่ะฝากเพื่อนบ้านนะคะเชิญชวนจ้ะ